ตามนะไม่กัดนะครับ ตามแต่ไม่กัดนะ อยู่แล้ว อยู่แล้ว ใส่นะตัวนี้ โอ้ โหชาร์จเลยนะครับ มีไซส์นะครับ มีไซส์นะครับ อืม อืม พุ่งออกมาชาร์จเลยครับ นี่ครับ ครับผม เอาเหยื่อมา test ให้นะครับ test ให้เพื่อนนะครับ เหยื่อตัวนี้ ส่งไป โอ้ย นี่ครับ กบส่ายกิ๊กกักกิ๊กกักนะครับ ส่งไปไต้หวันนะครับส่งให้เพื่อนนะครับ เอามา test ดูนะครับ ตัวนี้ มา test ว่าจะส่งไป ให้เพื่อนที่ไต้หวันนะครับ เล่นกบยางทำเมินนะครับเมื่อกี้ ลอง test เอาตัวนี้มา test ดูนะครับ เปลี่ยน action นะ